มีอะไรจะให้พลอยแหละ
อะไรอ่ะ จะให้อะไรเหรอ
พลอยอยู่นี่แล้วยารุณก็อยู่
อะไรเหรอ
สวัสดีค่ะเกดนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง meter นะคะ คือเกดมีเพื่อนคนไทยอยู่ที่เบลเยียมคนหนึ่ง เป็นผู้หญิง แล้วก็อยากจะให้เขามาเป็นแม่อีกคนของลูกเรา ที่นี่เขาเรียกว่า meter นะคะ ภาษาไทยนี่ไม่แน่ใจ อาจจะเป็นประมาณว่าแม่ทูนหัวอะไรอย่างเงี้ย meter คืออะไรก็คือ ที่นี่เขาจะมี meter กับ peter peter ก็คือเป็นผู้ชายเป็นพ่ออีกคนนึงเป็นพ่อคนที่สอง จะเป็นตามหลักศาสนาคริสต์คาทอลิกนะ แต่ว่า เวลาที่เกดขอเพื่อนให้มาเป็น meter ให้เนี่ยไม่ได้ผ่านพิธีกรรมทางศาสนาอะไรใดๆนะคะ ก็ขอกัน เฉยๆเลยเนี่ยแหละ ก็มีคุณค่าทางใจนะ คิดว่าเพื่อนเขาก็คงจะ ดีใจเหมือนกันที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราเนาะ เพื่อนคนนี้เขายังไม่มีลูกนะคะ เขาอายุน้อยกว่าเกดเนาะ แต่ว่าเขาคงจะดีใจแหละ เขาคงจะรักเด็กอะเท่าที่ดู นั้นที่เกดขอเขาเนี่ย เกดก็เตรียมหัวใจดวงเล็กๆไปเนาะ เป็นสีแดง เพราะตอนแรกอะกำหนดคลอดอะมันจะประมาณวาเลนไทน์ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะให้ บทบาทความเป็นแม่คนที่สองกับเขา เพื่อที่จะเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ของปีนี้นะ นั้นเกดก็ชวนเพื่อนคนนี้นะคะ มาทานข้าวที่บ้านพ่อกับแม่นะ พ่อกับแม่ของคริสเตียนใจดีมากก็ทำอาหารอินโดนีเซียให้กินนะคะ แล้วก็ มันเหมือนกับเป็นการเซอร์ไพรส์ด้วยเพื่อนเขายังไม่รู้นะว่าเกดจะขอเขาวันนั้นนะ เกดก็บอกเขาว่าเกดมีของขวัญวันวาเลนไทน์ให้เขาเนี่ยให้ก่อนคนอื่นเลย ซึ่งตอนวันที่ขอเนี่ยน่าจะเป็นปลายปลายมกราเนาะ มันก็ใกล้จะกุมภาแล้ว แล้วมันก็ใกล้จะถึงเทศกาลวันวาเลนไทน์แล้ว วิดีโอนะคะ แล้วก็บรรยากาศ ของ โต๊ะอาหารวันนั้น มาให้ชมกันด้วยนะ ไปดูในวิดีโอเลยว่า เราขอกันยังไงแล้ว เพื่อนคนนี้เขาจะดีใจไหม ไปชมกันเลยค่ะ มีอะไรจะให้พลอยแหละ
อะไรอ่ะ จะให้อะไรเหรอ
พลอยอยู่นี่แล้วยารุณก็อยู่
อะไรอะของขวัญปีใหม่เหรอ
Maybe I'll say something first.
Hey.
It's almost a Valentine's Day,
อ่า
and then you will get a gift before everyone from us.
Valentine Day
Yes.
for me.
Yes. Ta-da!
What is that?
Thank you.
Oh, can I open now?
Yeah.
สวัสดีครับคุณ ผู้หญิง
Maybe you stand here, it's better light.
<laughs> Better lighting. It's important. What is this? Is that heart? Such.
It's a card for my brother.
Oh.
I made it myself. I bought them separately and then I made it. And then
Ah.
you can open
Open เหรอ
the card.
Ah, not open the heart.
No,
<laughs>
the heart already open. It's in Thai, so you cannot die.
มันขาดได้ ไหม
I can read
You
proper
read
Can you read
handwriting.
already here?
this?
Suai, su,
No.
nee, su, sua.
อันนี้สีแดงๆนี้ขาดได้ไม่เป็นไร
ได้ไหม
ได้มาขวาคนไทย
ได้ไหมไอ้สวัสดีครับ
Ah, สวัสดีครับ
คุณผู้หญิง
คุณผู้หญิง
อ่านออกเสียงด้วย
อ่าเรายังไม่รู้จักกันแต่ผมกำลังเดินทางมายังโลกใบนี้เพื่อที่จะรู้จักกับคุณและคนอื่นๆเออยังอ๋อ
Oh. Oh.
Jeroen still doesn't know.
Proficiat. Eh?
อ๋อ
Jeroen doesn't know.
Yeah.
No,
Jawel, jawel, maar in mijn weten staat erop.
the last sentence is in Dutch.
Ah, yeah.
Ah, okay.
It's a, oh.
Oh, proficiat.
<laughs>
ค่ะวันนั้นก็ไม่ได้ถ่ายรูปอะไรเยอะแยะเนาะไม่ได้คิดว่าจะเอามาตัดต่อมาทำเป็นวิดีโอเล่าให้ฟังอะไรอย่างนี้รูปอาจจะน้อยไปหน่อยแต่ก็มันคือความทรงจำดีๆนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะบายเดี๋ยววันหลังมีเรื่องอะไรจะมาเล่าให้ฟังอีก